เฮีย
อ้าวว่าไงครับ
มีอะไรกระแทกปากบ้างอ่ะวันเนี้ย
มีเลยตีนนี่ไงจะกินอะไรก็รีบสั่งมาวันนี้กำลังยุ่งเนี่ยลูกค้าเยอะเนี่ยฮะ
ได้เฮีย
อะไรวะ
อยากกินอะไรที่มันกินแล้วเหาะได้อะมีไหมเฮีย
อะไรที่เหาะได้
ครับ
นี่ไงเครื่องบินทอดกรอบเอาไหมแฮ่อุ้ยจรวดผัดปลาไหลแฮ่อุ้ยไปไปไปจะกินไปนั่งรอเลยเดี๋ยวเฮียผัดให้กิน
ครับ ได้ได้ อ่าอร่อยอร่อยนะเฮียนะ
เออ ไอ้นี่ติดตลกซะแล้วจะกินอะไรที่เหาะได้ใช่ไหม
ครับ
มึงไปรอบน เอฟ สิบหก เลยมึงอะไป นี่เราก็จะมาผัดผักบุ้งกันนะครับอันดับแรกเลยเราก็ หั่นผักบุ้งก่อนเลยนะครับหั่นให้มันยาวไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมนะมันจะได้น่ากินอย่าไปหั่นสั้นนะไม่น่ากินนะครับ อันเราก็ตบกระเทียมเลยอันนี้ตามแต่ชอบเลยครับชอบกระเทียมเยอะตบใส่เยอะๆบำรุงร่างกาย <laughs> ต่อไปก็เป็นพริกนะครับเหมือนกันครับตามใจชอบ ครับ ตบแล้วก็สับหยาบๆพอนะครับ เราไม่ต้องเอาละเอียดเอาแค่หยาบๆพอ ครับ ใส่ไปที่ผักบุ้งเลยนะครับ เราก็จะใส่น้ำตาลประมาณ หนึ่งช้อนชาพูนๆ นะครับ ตามด้วยน้ำมันหอยครับหนึ่งช้อนโต๊ะ โดยประมาณนะครับ ตามต่อด้วยเต้าเจี้ยวนะครับอันนี้ตัวชูโรงเลยนะถ้าไม่มีก็ไม่อร่อยเลยผัดผักบุ้งเราหนึ่งช้อนโต๊ะเท่ากันครับ ครับเท่านี้ก็เรียบร้อยครับ เราก็ตั้งกระทะเปิดไฟให้แรงเต็มที่เลยครับท่านผู้ชมครับ นะครับสังเกตนะว่ามันแรงปุ๊บควันขึ้นจากกระทะแล้วเราก็ใส่น้ำมันเลยครับ นะตอนนี้เราจะเร่งไฟให้เต็มที่เลย นะครับ ก็ เกลี่ยน้ำมันให้มันทั่วกระทะนะมันจะได้ผัดลื่นๆนะครับ รอสักครู่หนึ่งให้น้ำมันมันร้อนเต็มที่ใส่ผักบุ้งลงไปเลยครับ สังเกตง่ายๆนะครับอ่าส่วนที่แข็งมันเริ่มอ่อนแล้วนะอ่าผักบุ้งเนี่ยนะครับตรงก้านมันเริ่มอ่อนแล้วนะครับ ก็สุกแล้วนะครับ นี่ผักบุ้งต้องผัดให้สุกนะถ้าผัดไม่สุกเนี่ยมันจะดำนะครับท่านผู้ชม นะครับ
เสร็จยังเฮียหิวแล้ว
ฮะเมื่อกี้ว่าไงนะอยากกินอะไรที่ห่อได้ใช่ไหม
ครับ
รับ เฮ้ยเดี๋ยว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 ยังผัดให้ใหม่เฮ้ย อย่าขอโทษเว้ย อ้าวเสร็จแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮียไม่เอาแบบห่อแล้วเอาแบบใส่จานปกติก็พอ
เฮียกำลังจะกำลังจะใส่กำลังภายในเข้าไป เออ เอา เอา เฮ้ย
อ้าเฮีย
เอาเจ๊
เฮีย